จากพลังงานที่อาจารย์พูดมาทั้งหมด แล้วก็เหรียญพลังงานที่อาจารย์ห้อยเนี่ย ในเหรียญนี้เนี่ยอาจารย์มีความเชื่อว่าอย่างไร เป็นวิทยาศาสตร์ หรือว่าเป็นสิ่งที่อ้างอิงได้ในทางการแพทย์ หรือว่าเป็นสิ่งเป็นทางเลือกใหม่ให้กับผู้คนที่มีปัญหาสุขภาพอย่างไร อาจารย์ช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับ
อันนี้ผมกำลังศึกษาอยู่
ครับ
มันเป็นอย่างนี้
ครับ
เมื่อกี้ผมพูดให้ฟังว่า
ครับ
ในพลังงานแสงแดดเนี่ย
ครับ
มันมีสเปกตรัม นะมันมีแสงต่างๆหลายสีนะฮะ
ครับ ครับ ไลฟ์ ครับ
นอกจากสเปกตรัมแล้วไอ้ที่ ต่ำกว่าเกินก่อนถึงสเปกตรัมหลังจากสเปกตรัมก็ยังมีอีกเยอะที่เรายังไม่รู้
ครับ
ไอ้พลังงานทั้งหมดเนี่ยมันเป็น พลังงานคอสมิก
ห้า
ซึ่งผมเรียนให้ทราบว่า มันเป็นทั้ง สารอาหาร
ครับ
นะฮะแล้วมันเป็นทั้งยารักษาโรค
ครับ
นะฮะ มันเกิดโดยธรรมชาติของมันจาก แสงอาทิตย์
ครับ
นะครับ ดวงอาทิตย์เนี่ย คุณนึกดูสิว่ามันดึงดูดโลกได้ยังไงทำไมโลกเราถึงต้องอยู่
ครับ
หมุนรอบดวงอาทิตย์
ครับ
นะครับเพราะว่าในโลกเราเนี่ยในศูนย์กลางของโลกเราใจกลางของโลกเราเนี่ยมันมีโลหะ
ครับ ครับ
นะมีโลหะ เหลว
ครับ
ที่เราเรียกว่าแมกมา
แมกมาอยู่ในหล่อหลอมกัน
เป็นโล อยู่ในเป็นนิวเคลียส
ครับ
ของโลกละ
อืม
ผมจะเรียกแสงแดดว่า cosmic กันแล้วกัน
ฮะ
<coughs> แสง cosmic เนี่ย พลังงาน cosmic จะมาดูดเอาแมกมา
ครับ
คุณเอาเหล็กมาวางไว้แล้วก็เอาแม่เหล็กมาไอ้เหล็กนี้จะกลายเป็นเหล็กแม่เหล็ก
ถูกต้องครับ
ถูกไหม
ถูกต้องครับ
ไอ้แมกมาเนี่ยก็ดูดซึมเอาพลังจากแสงอาทิตย์จาก cosmic เนี่ย มาเก็บรักษาไว้
อ๋อ ฮะในโลกเนี่ยใต้โลกเนี่ยนะ
อันเดียวกันนี่แหละคือพลังเดียวกันนี่แหละแต่มันถ่ายเท
อ๋อครับ ครับครับ
นะฮะ ใน cosmic มีอะไรในแมกมาก็มีอย่างนั้นเหมือนกัน
อ๋อ
นึกออกไหม
ครับ
มันก็จะมีทั้ง nutrient
ครับ
มีทั้งสารอาหารมีทั้งยา <laughs> มันก็อยู่ในนี้
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่า ใต้พิภพเนี่ย
ครับ
มีคริสตัลหลายหลากสี
ครับ
มีโลหะหลากหลาย
ครับ
นะทั้งหมดเนี่ยมันจะมี power
มีพลังงาน
สะสมไว้เป็น
นานเหลือเกิน
กี่ล้านล้านกี่พันกี่หมื่นกี่แสนล้านปีเราก็ไม่รู้ <laughs> กี่ล้านล้านปีนะ
ครับ ครับ
มันสะสมอยู่ในนั้น
อืม ครับ
ทีนี้ไอ้นี่มันจะออกมาได้ไงมันก็มาออกทาง เวลาภูเขาไฟระเบิด
ห้า
ลาวามันก็พุ่งออกมา <laughs> มันก็พุ่งออกมาใช่ไหม
อ๋อครับใช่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 มันสะสมไว้นาน
มันก็พุ่งออกมา
มันออกมาเวลาภูเขาไฟระเบิดกลายเป็นลาวาออกมาครับ
ระเบิดมันก็ออกมา ก็ไอ้พวกนี้มันก็ออกมา
อ๋อครับ
ทีนี้ก็มีนักวิทยาศาสตร์ หัวครีเอทีฟ <laughs> หัวสร้างสรรค์หัวสร้างสรรค์
หัวสร้างสรรค์ครับ หัวสร้างสรรค์ครับ
ก็ไป ค้นคว้าโดยวิธีการทาง วิทยาศาสตร์ทางฟิสิกส์นะ
ครับ
ไปค้นคว้าเป็นคัด สกัด นะเอา
ไปสำรวจลาวามาว่างั้นเถอะ
สำรวจเราว่าไอ้อันไหนมีฤทธิ์อะไรอะไรนะฮะ
ครับ
โลหะอันไหนมี
ครับ
power ตรงไหนยังไงเขาก็เอาสกัดมา
ครับ อ่า
แล้วมาทำเป็นเหรียญ
อ่า
นะฮะโดยใช้ไอ้ นาโนเทคโนโลยีนะซึ่งเป็นนาโนนั่นแหละมันก็เกิดเป็น
เป็นนาโน ย่อยระดับโมเลกุลลงไป
เหรียญ energy ขึ้นมาละ
อ๋อเป็นเหรียญเขาเรียกเหรียญพลังงาน
เป็นโลหะมาทำเป็นเหรียญพลังงานขึ้นมาละ
ครับอ๋อเป็นเหรียญพลังงานนะครับควอนตัมไซที่ว่านี่นะฮะ
นั่นแหละเป็นมันมาจากควอนตัมฟิสิกส์
อ๋อไอ้นี่เป็นหินมาจากลาวา
นะ มาหินมาจากลาวา
แต่เป็นพลังที่สะสมมาจากดวงอาทิตย์
สะสมมา จาก cosmic นี่แหละอย่างเดียวกับ cosmic
อ๋อ
power เนี่ย cosmic energy มีอะไรไอ้นี่ก็มีอย่างเดียวกันนะมันถ่ายเทกันมา
อ๋อ ครับ